เมื่อกี้มันกัดมันตามมาทีนึงครับแล้วมันกัดไม่โดนครับก็ เป็น เป็นคูน้ำนะครับเป็น เขาเรียกอะไรที่พักน้ำนะครับของร่องปาล์มยางพารานะครับก็ ปลาน่าจะอยู่มานานโอ้โหหลุดเลยนะครับก็ ใช้ใช้ได้ครับก็ ผลนี้ผมใช้ทั้งใบสปิ้นแล้วก็ตีนเลยนะครับก็นี่ครับ ยังไงก็ ลองดูปลาเคี้ยวๆไงก็โดนนะครับ ยังไงก็ฝากผลงานด้วยครับเดี๋ยว ปลานี้ปลานี้ นี่ครับกับ ปลาช่อนสายสวยนะครับนี่ครับ <coughs> กับ กบยางแก้คันจิ้วนะครับอันนี้พ่มไส้ทั้งใบสปิ้นแล้วก็ค่าเลยครับก็ยังไงก็ฝากเพื่อนงานด้วยครับกับกบยางแก้คันจิ้วครับมีตัวไงก็ โดนแน่นอนครับน้ำหนักดีตีไกลครับเนื้อนุ่มนะครับยังไงก็ฝากเพื่อนงานด้วยครับเจ้าจริงสุดยอดครับ